สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเต้เอ่อคนป่าคนหล่อนะครับผม นี่ตอนนี้ผมก็อยู่ในป่านะครับผมผมก็มาคนเดียวนะครับผมไม่ได้เอออาจารย์คงก็ไม่ได้มากับผมครับก็แทนหมอปลาก็ไม่ได้มานะครับผมวันนี้ผมก็มาคนเดียวผมจะพาเอ่อพี่ๆเพื่อนทุกท่านครับผมไปดูที่พักในป่าครับแล้วก็มาใช้ชีวิตในป่า ในที่พักของเรานะครับคืนนี้นะครับผมก็มาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็อยู่ข้างลำธารนะครับผมนี่บริเวณนี้เลยนี่ครับเห็นไหมลำธาร ครับผมเดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่ ที่พักเก่าของเราแล้วก็เราจะไปทำใหม่ทำให้เสร็จครับผมก็เราไปดูว่าที่พักของเรานั้นยังใช้ได้หรือเปล่านะครับผมก็ไปกันแล้วครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาถึงอย่างเอ่อที่พัก ที่ผมเคยทำไว้นะครับผมตอนนี้ ซึ่งเอ่อ สภาพก็ พังยับเยินไปเลยนะครับเนี่ยผม นี่ครับโอ้โห สภาพก็พังยับเยินไปแล้วนะครับ นี่ก็ช่องโบ นี่ก็ทั้งหมดนี่ครับผม นี่ อ่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมก็เอ่อจะเตรียมตัวทำที่พักใหม่นะครับผมผมก็จะรื้อเอ่อไอ้พวกอันเก่าพวกนี้ออกนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยครับผม ตอนนี้นะครับผมผมก็ได้เคลียร์พวกหลังคาหรือว่าพลิกเป็นใบกล้วยหรือว่าอะไรที่ไม่ไม่แข็งแรงออกหมดแล้วนะครับผมนี่ก็เหลือจุดที่แข็งแรงแต่เถาวัลย์เริ่มขาดหมดแล้วนะครับเถาวัลย์ก็นี่ครับผมเดี๋ยวจะดูให้ดู มันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผมบางจุด เดี๋ยวผมก็จะเอ่อมัดนะครับนี่แบบจุดตรงนี้นะครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับแบบตรงนี้นะครับมันไม่แข็งแรงไม่แน่นหนานะครับนี่เห็นไหมเถาวัลย์ขาดหมดแล้วครับผมก็ จะมัดแล้วก็นี่ครับ นี่คือเปลือกกล้วยนะครับผม ที่ผมจะเอามามัดนะครับผมนี่ เขาก็มีความแข็งแรงนะครับผม นี่นะครับเปลือกกล้วยเขาก็มีความแข็งแรงนะครับผมนี่ ซึ่งผมจะเอาเนี่ยครับเปลือกกล้วยเนี่ยมัดแทนนะครับเพื่อไม่ต้องไปหาเถาวัลย์ให้เสียเวลาครับผม เดี๋ยวผมก็จะมัดจะทำหลังคากันนะครับเพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับผมก็จะได้หลบฝนด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็ฟ้ามืดมาครับบรรยากาศออกมืดๆนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมก็จะมาซ่อมแซม มัดจุดที่ไม่แน่นต่อเลยครับผมก็มาเริ่มกันครับผม อ่าตอนนี้นะครับผมผมก็ได้เอ่อซ่อมแซมได้มัดเอ่อจุดที่ มันไม่ดีหรือว่ามันพังนะครับผมก็เสร็จแล้วครับผม หลังจากนี้ครับผมก็จะไปตัดเอ่อใบกล้วยป่านะครับเพื่อมามุงหลังคาเพราะผมจะเตรียมหลังคาไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เมื่อกี้เนี่ยก็มีฝนตกผมก็ได้ซึ่งได้หลบฝนไปแล้ว นี่ผมก็ จะเอาหลังคาก่อนเลยครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้ไปตัดใบต่อใบกล้วยป่านะครับมาได้จำนวนหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ จะวางเป็นหลังคาแล้วครับผม อ่าณตอนนี้นะครับผมก็ ที่พักของผมก็เสร็จแล้วนะครับผมนี่ครับผมนี่ ก็ที่พักของเอ่อหนุ่มโสดคนหนึ่งที่หล่อเหลาที่สุดในโลกนะครับผม ก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับผมก็มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ที่เสร็จนั้นไม่ถึงหลังคานะครับผมยังไม่ได้ใช่ทั้งหลังนะผมจะให้ดูนะครับเพราะว่าผมจะรีบทำหลังคาเพราะช่วงนี้ฝนตกนะครับผม และคืนนี้ผมก็อยากให้ฝนตกหนักๆนะเพราะว่ามีเอ่อพี่ๆหลายท่านหรือว่าเพื่อนๆหลายท่านนะครับบอกว่า ใบกล้วยนั้นเอาฝนไม่อยู่นะครับผมว่าถ้าฝนตกแล้วมันจะรั่ว เดี๋ยวผมจะเอ่อแสดงให้ดูนะครับผมว่ามันจะรั่วหรือเปล่าเพราะว่า ถ้าฝนตกนะครับผมก็เราจะได้รู้กันว่ามันจะรั่วหรือไม่รั่วนะครับแต่ว่าถ้าฝนไม่ตกก็ไม่มีสิทธิ์รู้นะครับผม แต่ถ้าผมมั่นใจว่าผมเป็นคนป่านะครับผม ผมมั่นใจว่ามันไม่รั่วแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมนี่ครับใบกล้วยครับผมก็ได้วางไว้ประมาณสองชั้นนะครับผม ยังหนาแบบนี้เลยครับผม นี่ผมก็เอาไม้นี่ครับหนีบไว้นะครับก็มัดกับ ไอ้เปลือกกล้วยนะครับนี่ครับมันเป็นเปลือกกล้วย นี่สร้างจากวัสดุธรรมชาติล้วนๆนะครับผม นี่ครับฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับผม นี่ ครับผม แล้วเราจะมาดูข้างในกันนะครับผมนี่ เห็นไหมครับ นี่ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่มีไม้ และบริเวณตรงนี้ผมจะทำเป็นที่นอนนะผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปตัดไม้มาพาดตรงนี้ครับผมพาดพาดแล้วก็จะเอา จะเอาฝ้านะครับผมฝ้าตรงเนี้ยจากตรงเนี้ย ฝ้ามาลงตรงนี้เป็นพื้นนะครับผมเพื่อยกสูงนะถ้าฝนตกนะหลังผมจะได้ไม่เปียกนะครับผม หลังจากนี้ผมขอตัวเอ่อไปหา ตัด ไม้นะครับผมมาลองพื้นก่อนนะครับผมแล้วจะเอาฝ้ามาลองอีกทีหนึ่งก็ ก็ไปชมกันแล้วครับผม ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ไปตัดไม้กับ ฟากเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปข้างในกันเลยนะครับผม ตอนนี้เหนื่อยมากครับ แล้วก็ผมก็จะเอาเข้าข้างในนะครับผมก็มาดูกันเลยครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมณตอนนี้นะครับผมได้ทำที่นอนเสร็จแล้วนะครับนี่ครับผมก็ที่นอนผมครับก็ สวยนะครับผม ก็ดู ดูหรูหราดูแพงนะครับผมนี่ที่นอน นี่ครับผมแล้วก็หลังจากนี้นะครับผมผมก็เออจะทำผนังพวกนี้ปิดให้หมดเลยนะครับผมผมก็จะปิดกับเออ ใบใบกล้วยนะครับผมเพราะว่าเวลามันไม่พอนะครับผม ก็จะปิดกับใบกล้วยเพราะว่าเป็นแค่ที่พักชั่วคราวนะครับผม มาใช้ใบกล้วยมาปิดนะครับผมก็โอเคเราก็มาทำกันเลยครับผม ตอนนี้นะครับผมที่พักของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ ข้างๆนี้ก็ปิดหมดละ ฝั่งนี้ก็ปิดหมดแล้วนะครับผมนี่ ปิดหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะตกแต่งนิดหน่อยนะครับผม ก็ก่อนที่จะตกแต่งครับผมก็เออจะจุดไฟตรงข้างในนี่ครับผมจะทำเตาตรงนี้นะครับผม ก็ผมจะทำเตาบริเวณข้างในนี้นะครับก็จะ หุงข้าวทำกับข้าวในนี้นะครับผม หลังจากนี้ครับผมก็เออจะจุดไฟไล่พวกแมลงหรือพวกยุงก่อนนะครับผมก็ เดี๋ยวผมก็จะมาจุดไฟก่อนนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้จุดไฟไล่พวกแมลงหรือว่ายุงนะครับจากที่พักนะครับหรือว่าสัตว์ที่มีพิษตัวเล็กๆหรือสัตว์เลื้อยคลานนะครับผม ออกจาก ที่พักนะผมแล้วนี่ครับ ก็ดูครับควันเยอะมากครับข้างในตอนนี้ เพราะว่าเราจะได้ปลอดภัยจากยุงนะครับเราจะได้ไม่เอ่อไม่ป่วยเป็นไข้เลือดออกมาลาเรียอะไรพวกนี้ครับผม ก็หลังจากเนี้ย ผมนะครับผมก็ จะไปหาต้นไม้นะครับมาตกแต่งข้างหน้าที่พักเราหน่อยนะครับผมเราพวกพืชนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะไปแล้วครับก็โอเคครับว่า <coughs> ก็เราดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปหา พวกต้นไม้อะไรมาตกแต่งกันนะครับผมก็โอเคครับผมก็จะไปนะครับผมก็เราดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับผม ผมยังไม่ทันไปหาต้นไม้เพื่อมาตกแต่งนะครับผม ฝนก็ได้ตกลงมาครับผมอย่างหนักนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นะครับตอนนี้ฝนก็ได้ตกลงมาแล้วครับผม หลังคาของผมเนี่ย หลังคาของผมเนี่ยซึ่งไม่ได้รั่วสักจุดเลยนะครับผมนี่ครับ ก็พี่ๆเพื่อนหลายๆท่านบางคนบอกว่า ใบตองนะครับหรือว่าใบกล้วยเนี่ย จะเอาฝนไม่อยู่นะครับนี่ครับคือเอาอยู่กับผม อยู่ที่เราทำนะครับว่า มันจะอยู่หรือไม่อยู่อยู่ที่คนทำนะครับผม พอนี่ครับฝนก็ตกแล้วครับผม จากนี้ครับผมก็จะนั่งพักก่อนนะครับผม รอฝนหยุดนะครับผมก็จะไปหาพืชมาตกแต่งต่อนะครับผมแต่ตอนนี้ไปไหนไม่ได้เพราะเพราะว่าร่างกายผมก็ไม่แข็งแรงนะ ผมก็จะนั่งพักจนกว่าฝนจะหยุดตกครับผมก็จะไปหาเอาของนะครับผมมาตกแต่งที่พักอีกทีนะครับผม ตอนนี้นะครับที่พักที่ผมได้ทำไว้นะครับผมก็ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับจากการที่ผมตกแต่งครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็จะกลายเป็นพุ่มนะครับจะไม่เหมือนแบบเออที่พักแบบบ้านเลยนะครับมันจะกลายเป็นพุ่มแบบคนป่าก็ตามสไตล์เออชื่อช่องผมนะครับคนป่านะครับผมที่พักผมครับนี่ นะครับก็จะมีควันออกมาครับไม่ใช่ว่าหมอกครับไล่ยุงครับผม นี่เลยครับ ข้างในครับผมนี่โหยควันออก มันสวยครับผม นี่ หลังจากนี้นะครับผมก็เอ่อจะไปตกเบ็ดนะ หาปลานะครับผมเพราะว่าเออผมได้เตรียมอุปกรณ์มานะครับผม นี่นะครับผมอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมานะครับนี่ก็คือเบ็ดนี่ เดี๋ยวเราจะไปออกล่าปลากันในลำธารนะครับผม นี่ครับลำธาร เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปหาเพราะว่าผมใต้ต้นไม้ตรงนู้นนะครับผม เหมือนผมเห็นปลาอยู่ดำๆนะครับเงาปลาดำๆอยู่ในใต้น้ำเดี๋ยวเราจะไปตกเบ็ดนะครับก็ไปแล้วครับผมไปหาอาหารกันวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวแล้วผมฝนก็ตกตลอดนะครับ ก็ตอนนี้หิวมากครับผมท้องร้องแล้วแล้วเราจะ ไปหาปลาแล้วก็ไปแล้วผม ตอนนี้นะครับผมก็มาตกเบ็ดนะครับผมผมรู้ตัวว่าผมเก่งนะครับผมก็เลยเอามาแค่ข้าวสารนะครับก็มาลุ้นกันว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับผมเย็นนี้ เพราะตอนนี้ก็เย็นมากแล้วครับผมก็มาตกปลาครับผม ก็เรามาลุ้นดูกันว่าจะได้ปลาอะไรนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหรอ เอาได้แล้วครับ เฮ้ยได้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  ตอนนี้นะครับผมก็ตกได้แล้วตัวหนึ่งนะครับผมนี่ยังไม่ตายเลยครับโหยังดิ้นแรงอยู่เลย เดี๋ยวผมก็จะตกต่อนะครับผม อุ้ย ยังไม่ตายนะครับ นี่ครับยังไม่ตายครับผม เป็นปลาอยู่ที่ไหนวะ ครับผมได้ปลานี้นะครับผม อุ้ยอุ้ย ตอนนี้นะครับผมเอ่อผมก็เวลาก็ผ่านมาประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วนะผมตกเบ็ดนะครับผม ก็นี่ครับก็ได้ปลามานะครับผมนี่ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นะครับผมปลาที่ผมตกได้นะครับผมก็นี่ครับผมก็จะมีแปลกๆอยู่ตัวหนึ่งนะ ไม่ทราบว่าปลาอะไรนะครับนี่ปลาตัวนี้นะครับผม นี่ พวกนี้ก็ถ้าภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าหญ้ากากะไรนะครับผม ถ้าภาษาไทยก็จะเรียกปลาตะเพียนนะครับผม หลังจากนี้นะครับผมก็จะไปหาขุดเอ่อ แมลงนะครับผมอีกชนิดหนึ่งนะครับผมหน้านี้เขาออกนะครับผมเดี๋ยว ผมก็จะไปขุดแมลงมาเพิ่มเมนูเพิ่มกับปลานะครับผมก็เราก็ไปดูแล้วครับว่าเป็นแมลงอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราก็เอาปลาไปเก็บก่อนนะ ค่อยไปขุดเอ่อแมลงชนิดที่ผมจะบอกนะครับผม ก็ไปกันแล้วครับ นี่นะครับผมเอ่อแมลงใต้ดินที่ผมบอกผมจะชวนเอ่อพาพี่มาขุดกันนะครับผมก็เพื่อน พี่น้องๆขุดก็คือนี่ครับโอ้โห รูเขาอยู่นี่เลย ก็คือจิ้งกุ่งนะ เดี๋ยวมาดู นะครับเพราะว่าตอนนี้มันจะมืดแล้วนะครับผม ผมจะรีบขุดนะครับผม แล้วก็ผมจะเอ่อไม่ได้ถ่ายพวกพี่ดูแบบนานมากนะผมจะให้พี่ๆดู ข้างต้นก่อนแค่นี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าผมรีบหาอาหารเพราะว่ามันก็จะมืดแล้วนะครับผม ก็มันลุ้นมาลุ้นกันนะครับผมว่า แมลงใต้ดินนะครับ ที่ผมจะมาหาให้พี่เพื่อนได้ดูกันวันนี้ครับผมก็คือจิ้งกง ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนเพราะมันต้องรีบนะครับผม ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับเพราะว่าเราต้องกลับไปหุงข้าวอีกนะครับผม นี่นะครับคือจิ้งกุ่งหรือว่าจิ้งหรีดยักษ์นะครับผมก็จะเป็นเมนูของเราคืนนี้ด้วยนะครับผมก็มีสองเมนูกับข้าวก็น่าจะเหลือเฟือครับ หลังจากนี้ผมขออนุญาต ขุดหาต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดนะครับผม ผมต้องเตรียมหุงข้าวอีกอะไรอีกหลายอย่างนะครับก็ เราก็มาชมตอนที่ตอนคืนที่ผมทำอาหารกันเลยนะครับผม ก็ขออนุญาตหาจิ้งกุ่งต่อนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็เอ่อ มืดแล้วนะครับผมก็ได้ขุดจิ้งกุ่งแล้วผมก็ได้ล้างล้างหน้าล้างตาล้างมือนะครับแต่ก็ยังไม่ได้อาบน้ำเพราะว่าไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนนะครับผม หลังจากนี้นะครับผมก็จะหุงข้าวนะครับผมปลากับจิ้งกุ่งหรือว่าจิ้งหรีดยักษ์ผมก็ได้ ลงที่เตาแล้วครับนี่ครับผมนี่ครับ นี่นะครับผม นี่เลยสองอย่างนี้ ก็ได้มาย่างล่วงหน้าครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผม ก็ยังไม่สุกนะครับอีกนานเหมือนกันนี่ครับข้าวสารนะครับผม นี่ครับข้าวสารเดี๋ยวเราจะไปซาวน้ำข้าวกันแล้วก็มาหุงข้าวกันแล้วผม นี่ครับเดี๋ยวเราก็ไปซาวข้าวกันเลยครับผม ปิดฝาไปเลยครับ ชอบ นี่ครับผม ก็เป็นบรรยากาศ ในป่านะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับนี่ดูครับจิ้งกุ่งครับผม เดี๋ยวย่างเป็นลูกชิ้นกันเลยแล้วก็ปลาครับผม ปลานี่ก็ไม่ได้ปรุงรสอะไรครับปลาสดๆเนื้อหวานอยู่แล้ว นี่ผมจะ ย่างจิ้งกุ่งก่อนเลย ตอนนี้นะครับผมข้าวก็สุกอะไรก็สุกหมดแล้วครับเราก็จะมากินข้าวกันนะครับผม อันนี้ผมหิวมาก ควันออกเลยครับข้าวร้อนจัด เนื้อสาวไว้เย็นแล้วนะเนี่ย นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมนะครับนี่ก็คือเอ่อ จิ้งกุ่งครับผมจิ้งกุ่งจิ้งกุ่งหรือว่าเอ่อ ไอ้นั่นนะครับผมเอ่อ จิ้งหรีดยักษ์ครับผม นี่ผมชิมให้ดูครับชิมหัวก่อนเลยครับเนี่ย อืม อร่อยครับมันมันมาก อืมนี่ครับผม อืมหืม มันครับผม อืม ขุดได้ไม่เยอะครับรูมันลึกมากนะ อืม เดี๋ยวเราจะมากินปลาบ้างนะครับผม อืม ว้าวเนื้อขาวๆเนื้อขาวมากครับ อือ เนื้อขาวๆเลย ครับหนัง กรอบๆ อือ เนื้อข้นหวานครับไม่ได้ไม่ได้หมักไม่ได้ปรุงอะไรนั่นน่ะ อือ หวานมันมาก อร่อยครับ ณตอนนี้นะครับผมก็ได้ทานอาหารเสร็จสักพักนะผมก็นั่งพัก ตอนนี้ก็ดึกมากนะครับผมก็จะนอนนะครับผมคืนนี้ นี่นะครับผมก็เสื้อผ้าของผมก็ได้ผึ่งไว้นะนี่คือผมแนะนำนะครับการเข้าป่านะครับผมนี่คือเสื้อผ้าที่เราที่เปียกๆนะครับผมก็ฝนมันโปรยๆนิดๆนะครับวันนี้ ก็รองเท้าที่ชื้นๆแล้วก็ถุงเท้านะครับผมก็ผึ่งให้หมดเลย ก็ฟืนนี่จะเป็นฟืนไม้สดนะครับผม ฟืนไม้สดครับเขาจะมีควันตลอดนะครับผมก็จะไล่ยุงนะครับผม ครับหลังจากนี้ผมก็จะนอนนะครับผม ก็ วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันนะครับผมก็เต็มที่เลยครับผมทำที่พักแบบอยากให้ออกมาที่ดูดีที่สุดนะครับผม แล้วก็อยากให้มันเออสวยมากแล้วก็สวยด้วยครับผมเพราะผมเห็นของเออต่างชาตินะครับผมหรือว่าของฝรั่งนะครับผม ที่เขาไปแคมป์นะครับเขาทำที่พักชั่วคราวกันแล้วก็สวยมากครับผมก็อยากจะทำแบบนั้นนะครับผม นี่เดี๋ยวผมก็จะนอนนะครับ พรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวคืนนี้ผมก็ ขอตัวนอนก่อนนะครับเพราะว่าเหนื่อยมากนะครับผมก็ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผม ตอนนี้นะครับผมก็เช้าแล้วนะครับผมผมก็ได้ตื่นนอนแล้วนะครับผมก็เมื่อคืนนะครับฝนก็ตกหนักนะครับผม ตกหนักมันก็ไม่เปียกนะข้างในก็ไม่เปียกหลังคาก็ไม่ อ่าฝนไม่รั่วนะครับผม นี่ผมจะให้ดูนะครับหลักฐานนะว่าฝนตกผมขึ้นผมไม่ได้ถ่ายไว้ผมนอน นี่ครับน้ำครับเปลี่ยนสีไปแล้วครับพี่เห็นนะครับน้ำแดงนะครับผม ตอนนี้ ตอนนี้นะครับน้ำแดงนะครับ เริ่มขุ่นนะครับน้ำเริ่มขุ่นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมนี่ ไม่ใสเหมือนเมื่อวานนะครับผม ผมก็ตอนนี้ก็ฟ้าครึ้มด้วยผมก็จะเก็บของเดินทางกลับบ้านกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับพี่ๆที่ชอบแนว แนวสร้างที่พักนะครับก็นี่ครับผมก็มาสร้างที่พักให้ครับผม นี่เดี๋ยวผมจะเข้าไปเก็บของนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะกลับนะครับผมก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม ก็ก็อย่าลืมติดตามผลงานต่อๆไปของผมนะครับก็ขอบคุณครับผม